คลิปนี้ คนที่สิบสามปีขึ้นไปสามารถดูได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงหรอกเพราะว่าวิชาเคมีอันตราย ห้ามเอาไปทำตามเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณครับ เบนได้ไปทำอะไรไหมหืม หืม เอาใครโทรมา
Bang.
อ้าวมีโทรศัพท์เป็นด้วยเหรอเบน หิวจังเลยกินดีกว่า เออสีครูออกมา ของไฟบทุ เครื่องแลบไหม ดูไปเอาข่าวไม่ได้นะ สีครูออก ฉันไม่ต้องไปเอา ฉันจะ ฉันจะต้องไปออกข่าวนี้ ตอนนี้เป็นวันหยุดไม่ต้องไปออกข่าวดีกว่า ไหนร้านออกข่าวเขาปิดใช่ไหมเนี่ยเอาข่าวไม่ได้ ระวังทอร์นาโดนะ ระวังฟ้าผ่า หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกด subscribe แล้วกลับมาพบคลิปหน้าครับผม เย้ เย้